ผลิตภัณฑ์คุณภาพช้างแทรกเตอร์ กลุ่มเครื่องสางใบอ้อย เครื่องสางใบอ้อยของช้างแทรกเตอร์ประกอบไปด้วย 4 รุ่น อันได้แก่ รุ่น C4 รุ่น C5 รุ่น C4 Plus และรุ่น C4S ซึ่งเครื่องสางใบอ้อยของช้างแทรกเตอร์ทุกรุ่นมีความกว้างเพียง 90 เซนติเมตร ซึ่งเรามีความกว้างน้อยที่สุดในตลาด ทำให้สะดวกในการทำงานทั้งในร่องอ้อยและด้านข้างร่องอ้อย เครื่องสางใบอ้อยรุ่น C4 ใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาด 14-30 แรงม้า ระบบส่งกำลังด้วยเพลา PTO ที่ 540 รอบต่อนาที ระยะสางใบสูงสุด 2.5 เมตร อุปกรณ์สางใบเป็นเอ็นพลาสติกเหนียว จำนวนการสางต่อเส้นเอ็น 1 ชุด 15-30 ไร่ น้ำหนักตัวเครื่อง 193 กิโลกรัม อุปกรณ์เสริมสามารถต่อเพิ่มความสูงได้ เครื่องสางใบอ้อยรุ่น C5 ใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาด 24-30 แรงม้า ระบบส่งกำลังด้วยเพลา PTO ที่ 540 รอบต่อนาที ระยะสางใบสูงสุด 3.8 เมตร ซึ่งระยะความสูงนี้ในตลาดมีเราเพียงเจ้าเดียว อุปกรณ์สางใบเป็นเอ็นพลาสติกเหนียว จำนวนการสางต่อเส้นเอ็น 1 ชุด 15-30 ไร่ น้ำหนักตัวเครื่องเพียง 247 กิโลกรัม เครื่องสางใบอ้อยรุ่น C4 Plus เป็นรุ่นพิเศษที่เราออกแบบลูกตีคู่ล่างยาวเป็นพิเศษ ทำให้การทำงานสามารถทำงานได้เทียบเท่ากับการทำงานรุ่นปกติถึง 2 เท่า ใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาด 24 ถึง 30 แรงม้า ระบบส่งกำลังด้วยเพลา PTO ที่ 540 รอบต่อนาที ระยะสางใบสูงสุด 2.5 เมตร อุปกรณ์สางใบเป็นเอ็นพลาสติกเหนียว จำนวนการสางต่อเส้นเอ็น 1 ชุด 15-30 ไร่ น้ำหนักตัวเครื่อง 195 กิโลกรัม อุปกรณ์เสริมสามารถต่อเพิ่มความสูงได้ เครื่องสางใบอ้อยรุ่น C4S เป็นรุ่นที่เราออกแบบมาพิเศษ เป็นรุ่นประหยัด ใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาด 14-30 แรงม้า ระบบส่งกำลังด้วยเพลา PTO ที่ 540 รอบต่อนาที ระยะสางใบสูงสุด 2.5 เมตร อุปกรณ์สางใบเป็นเอ็นพลาสติกเหนียว จำนวนการสางต่อเส้นเอ็น 1 ชุด 15-30 ไร่ น้ำหนักตัวเครื่อง 193 กิโลกรัม แบบรุ่นประหยัดไม่สามารถต่อเพิ่มความสูงได้